มีคำถามหนึ่งที่หลายคนกระซิบกันในความลับ ค้นหาบน Google ตอนตี 3 ตอน ไม่มีใครเห็น และไม่กล้าพูดออกมาดังๆ คำถามนี้ถูกห่อหุ้มด้วยความเชื่อผิดๆ ความวิตกกังวล และข้อมูลบิดเบือนมากมาย คำถามนั้นก็คือ ถ้าช่วยตัวเองทุกวัน ต่อมลูกหมากจะเป็นอย่างไร หลายคนอ่านบทความบนเน็ตแล้วตกใจว่ามันอาจทำให้เกิดการอักเสบ เกิดความเสียหาย หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง ความกลัวนี้มันจริง แต่วิทยาศาสตร์บอกความจริงว่าอย่างไร สวัสดีครับทุกคน ผมแพทย์หญิง กัญญ์ณิชา ปรีชากุล หมอที่ทำงานด้านสุขภาพชายมากกว่า 20 ปีแล้ว วันนี้ผมจะเปิดเผยความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน พร้อมหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่จะทำให้คุณตกใจ เตือนล่วงหน้านะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะคำตอบจะทำให้คุณอึ้งแน่นอน และมันไม่ใช่สิ่งที่ใครๆ เขาบอกคุณมาตลอด ก่อนที่เราจะไปถึงความจริงที่น่าตกใจ มาทำความรู้จักกับดาราเด่นในเรื่องนี้กันก่อน นั่นก็คือ ต่อมลูกหมาก มันคืออะไร พูดง่ายๆ คือต่อมขนาดเล็กประมาณเท่าเมล็ดอัลมอนด์เป็นส่วนสำคัญของระบบสืบพันธุ์ผู้ชาย มันผลิตของเหลวที่บำรุง และพาตัวอสุจิไปทำให้เกิดน้ำอสุจิ ต่อมลูกหมากอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ และหน้ากระดูกก้นกบ อวัยวะเล็กๆ นี้มีบทบาทสำคัญมากต่อสุขภาพผู้ชาย โดยเฉพาะหลังอายุ 60 นี่แหละคือเหตุผลที่ทุกคนกลัว คุณคงเคยได้ยินตำนานเมืองเหล่านี้ ในห้องอาบน้ำหรือในฟอรัมออนไลน์ ว่าการช่วยตัวเองบ่อยๆ จะทำให้ต่อมลูกหมากเสื่อม เกิดการอักเสบเรื้อรัง เกิดโรคต่อมลูกหมากอักเสบ หรือแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง ข่าวลือพวกนี้แพร่สะพัดในกลุ่มเพื่อน และเว็บไซต์ต้องสงสัย ความกลัวเหล่านี้รุนแรงมาก เพราะมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นหนึ่งในมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้ชาย ดังนั้นทุกอย่างที่อาจส่งผลต่อความเสี่ยงนี้จึงถูกมองอย่างจริงจัง เป็นเวลาหลายสิบปีที่ความคิดเหล่านี้ถูกยอมรับว่าเป็นความจริง ผสมผสานกับความต้องห้องทางสังคม และคำเตือนที่ปลอมตัวเป็นวิทยาศาสตร์ แต่แล้วนักวิจัยจากหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ก็ตัดสินใจจะหยุดเดาเอา พวกเขาทดสอบความเชื่อผิดๆเหล่านี้ ด้วยการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ระยะยาว สิ่งที่พวกเขาค้นพบไม่ได้ แค่ท้าทายความเชื่อผิดๆแต่มันทำลายมันไปเลย เปลี่ยนแปลงการถกเถียงเรื่องการช่วยตัวเองกับสุขภาพต่อมลูกหมากไปตลอดกาล แล้วความลับที่น่าตกใจนี้คืออะไร วิทยาศาสตร์เปิดเผยอะไรออกมาในที่สุด การศึกษาวิจัยสำคัญนี้มาจากชื่อที่คุณต้องเคยได้ยินแน่นอน นั่นคือ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยเฉพาะโรงเรียนสาธารณสุข TH ชาน นี่ไม่ใช่แค่แบบสอบถามธรรมดา พวกเขาติดตามผู้ชายเกือบ 2,000 คนเป็นเวลาเกือบ2ทศวรรษ เฝ้าดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตและสุขภาพของพวกเขาอย่างพิถีพิถัน ตัวชี้วัดที่สำคัญคือ ความถี่ของการหลั่ง การวิเคราะห์ข้อมูลให้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจมาก คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่นอน นี่ไง ผู้ชายที่รายงานว่ามีการหลั่งบ่อยครั้ง มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากต่ำกว่า อย่างมีนัยสำคัญ ผมขอพูดซ้ำ เพราะมันคุ้มค่าที่จะได้ยิน การหลั่งบ่อยครั้งช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก ตัวเลขชัดเจนมาก ผู้ชายที่หลั่งอย่างน้อย 21 ครั้งต่อเดือนมีความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงถึง 33% เมื่อเทียบกับผู้ชายที่หลั่งเพียง 4-7 ครั้งเท่านั้น นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นของแข็ง ไม่ใช่การคาดเดา แทนที่จะเป็นอันตราย ข้อมูลเปิดเผยผลป้องกันที่ทรงพลัง ซึ่งเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การศึกษาขนาดใหญ่จากออสเตรเลีย ยืนยันการป้องกันนี้ทำให้ข้อสรุปของฮาร์วาร์ดมีน้ำหนักมากขึ้น คำถามใหญ่ก็คือ ทำไมล่ะ ทำไมสิ่งที่เรียบง่ายขนาดนี้ ถึงมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพต่อมลูกหมาก นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีสำคัญ และมันทั้งหมดน่าเชื่อถือ ทฤษฎีแรกมักเรียกว่า สมมุติฐานการคั่งค้างของต่อมลูกหมาก เปรียบเทียบท่อต่อมลูกหมากเหมือนท่อน้ำเล็กๆ การหลั่งเป็นประจำจะล้างท่อเหล่านี้กำจัดเซลล์ที่ตาย สารคั่งค้าง และสารที่อาจเป็นอันตราย หรือก่อมะเร็ง ก่อนที่พวกมันจะสะสมทำให้เกิดการอักเสบ หรือกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงเซลล์ที่เป็นมะเร็ง มันเป็นนกลไกการทำความสะอาดตามธรรมชาติ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราไม่ล้างท่อน้ำในบ้านบ่อยๆ มันก็จะอุดตันใช่ไหมครับ ต่อมลูกหมากก็เหมือนกัน ต้องมีการขับของเสียออกเป็นประจำ ทฤษฎีที่ 2 เกี่ยวกับสุขภาพเซลล์ ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวก็มีความเสี่ยงเล็กน้อยของข้อผิดพลาดทางพันธุกรรม ที่อาจนำไปสู่มะเร็ง การหลั่งบ่อยครั้งอาจส่งเสริมวงจรการต่ออายุเซลล์ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น กระตุ้นให้ต่อมลูกหมากเปลี่ยนเซลล์เก่า และอาจเสียหายด้วยเซลล์ใหม่ และมีสุขภาพดีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการก่อตัวของเซลล์มะเร็งลง เหมือนเราเปลี่ยนอะไหล่รถเก่าทิ้งก่อนที่มันจะเสียหายนะครับ ความคิดที่ 3 เชื่อมโยงกับความเครียดและการอักเสบ การอักเสบเรื้อรังเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของมะเร็ง การหลั่งเชื่อมโยงกับการลดความตึงเครียด และความเครียดทางจิตใจ เมื่อลดระดับความเครียด คุณก็สามารถลดการตอบสนองการอักเสบของร่างกายได้ด้วย สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นสำหรับต่อมลูกหมาก นี่คือสิ่งที่คนไทยเรามักพูดว่า ใจเย็นๆ ร่างกายก็แข็งแรง ก่อนที่เราจะไปต่อ ผมอยากจะเล่าเรื่องจริงที่ผมเคยพบเจอในคลินิก มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ 68 ปีมาปรึกษาผมด้วยความกังวลใจมาก ท่านบอกว่าได้ยินมาว่าการมีเซ็กส์หรือช่วยตัวเองบ่อยๆ หลังอายุ 60 มันไม่ดี ท่านเลยงดมาเป็นเวลา 2 ปี แล้วกลับมาตรวจพบว่า PSA สูงขึ้น ท่านคิดว่าเพราะเคยมีเซ็กส์บ่อยตอนหนุ่มๆเลยเป็นแบบนี้ ผมได้อธิบายให้ท่านฟังถึงงานวิจัยจากฮาร์วาร์ด ท่านตกใจมาก พูดว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็ไม่งดเลยหมอ ตอนนี้ท่านกลับมามีชีวิตคู่ที่ดีกับภรรยา และ PSA ก็กลับมาปกติ เรื่องนี้ทำให้ผมเห็นชัดว่า ความเชื่อผิดๆ มันส่งผลต่อชีวิตคนจริง ๆ วิทยาศาสตร์วาดภาพที่ชัดเจน การหลั่งเป็นประจำ ไม่ว่าจะผ่านการมีเพศสัมพันธ์ หรือการช่วยตัวเอง ส่งเสริมสุขภาพต่อมลูกหมาก มันกำจัดสารพิษ ส่งเสริมการต่ออายุเซลล์ที่มีสุขภาพดี และลดการอักเสบเรื้อรัง 3 ประการที่ทรงพลังในการปกป้องสุขภาพผู้ชาย และป้องกันปัญหาร้ายแรง เช่นมะเร็ง การค้นพบนี้เป็นทรัพย์สินที่สำคัญสำหรับสุขภาพในระยะยาว แต่ผมรู้ว่าสำหรับหลายคนที่กำลังฟังอยู่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต แต่เป็นเรื่องของความยากลำบากที่ขโมยคุณภาพชีวิตของคุณไป ผมกำลังพูดถึงอาการที่น่าหงุดหงิดตอนนี้ เช่น ตื่นหลายครั้งในตอนกลางคืน เพื่อปัสสาวะ รู้สึกเหมือนกระเพาะปัสสาวะไม่เคยวางสนิท หรือต้องเผชิญกับสายปัสสาวะอ่อนแอและน่ารำคาญ ที่ทำลายความมั่นใจ ถ้าเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณ หยุดสักครู่ ผมมีอะไรพิเศษจะแชร์ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันของคุณ ผมได้ทำการศึกษาและรวบรวมวิธีการแบบไทยๆ ที่ช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ วิธีนี้เน้นการบริโภคสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงต่อมลูกหมาก เช่น ฟักข้าว โสมไทย และว่านชักมดลูก ซึ่งใช้กันมาช้านานในการแพทย์แผนไทย คุณสามารถปรึกษาแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับ กลับมาเรื่องสุขภาพต่อมลูกหมาก คุณอาจสงสัยว่าน่าทึ่งมาก การหลั่งบ่อยครั้งเป็นยาวิเศษหรือ เป็นวิธีที่รับประกันว่าจะป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้หรือ นี่คือจุดที่เราต้องมีความรับผิดชอบและพิจารณาภาพรวม คำตอบคือไม่ใช่แน่นอน สำคัญมากที่ต้องเข้าใจว่าการวิจัยนี้แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องเป็นสาเหตุโดยตรง นั่นหมายความว่าอย่างไร แม้ว่าความเชื่อมโยงนี้จะทรงพลัง แต่ปัจจัยอื่น ๆ อาจมีบทบาทด้วย ตอบคำถามที่หลายคนถามว่า 21 ครั้งต่อเดือน มันไม่มากเกินไปหรอครับหมอสำหรับคนอายุเกิน 40 คำตอบคือไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดตามตัวเลขนี้ มันเป็นค่าเฉลี่ยจากการศึกษา บางคนอาจมากกว่า บางคนน้อยกว่า สิ่งสำคัญคือ มีความสม่ำเสมอ และรู้สึกสบายใจ ไม่ควรบังคับตัวเองให้ถึงตัวเลขนี้ ถ้ามันทำให้เครียด ประเด็นสำคัญคือ ความถี่ของการหลั่งน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของภาพรวมที่ใหญ่กว่า เกี่ยวกับสุขภาพต่อมลูกหมาก มันไม่ใช่บัตรผ่านที่ให้คุณละเลยทุกอย่างอื่น ลองคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในกล่องเครื่องมือของคุณ แต่คุณก็จะต้องการเครื่องมืออื่น ๆ ด้วย มีคนถามว่าเปรียบเทียบกับปัจจัยอื่น ๆ เช่น อาหาร หรือนั่งนานเกินไปล่ะครับหมอ คำถามดีมาก ผมจะตอบให้ชัดเจนเลย อาหารสำคัญมาก อาหารที่อุดมไปด้วยผักผลไม้และไขมัน ดีเชื่อมโยงกับสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีขึ้น อาหารที่อุดมไปด้วยไลโคปีน เช่น มะเขือเทศ แตงโม และส้มโอ มีประโยชน์อย่างยิ่ง ชาเขียว และอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 เช่น ปลา ก็เป็นส่วนเสริมที่ดีเยี่ยม สำหรับคนไทยเราก็มีอาหารดีๆ เช่น ปลาทู ปลาซาบะ ที่มีโอเมก้า 3 สูง ประการที่ 2 การออกกำลังกาย กิจกรรมทางกายภาพเป็นประจำ ช่วยรักษาน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่รู้จักกันดีสำหรับมะเร็ง ต่อมลูกหมากที่รุนแรงขึ้น แม้แต่การออกกำลังกายระดับปานกลาง 30 นาทีเกือบทุกวัน ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ไม่ต้องไปฟิตเนสหรูหราหรอกครับ เดินเร็วรอบสวนสาธารณะ เล่นตะกร้อ หรือแม้แต่เต้นแอโรบิกตามสวนสาธารณะก็ได้ผลดีแล้ว ประการที่ 3 หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งสองปัจจัยนี้เชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของมะเร็งต่างๆ และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยรวม เหล้าเบียร์ดื่มได้ แต่ต้องพอประมาณนะครับ สุดท้าย ดูแลสุขภาพของคุณ อาหาร การออกกำลังกาย หรือการหลั่งบ่อยครั้ง สามารถช่วยได้ แต่การตรวจสุขภาพเป็นประจำ ไม่มีอะไรเทียบได้ ผู้ชาย อายุเกิน 40 หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็ง ต่อมลูกหมากควรทำการตรวจเป็นลำดับความสำคัญ การตรวจ PSA ซึ่งเป็นการเจาะเลือดอย่างรวดเร็ว ตรวจจับระดับที่ผิดปกติ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงปัญหาต่อมลูกหมาก พูดคุยกับแพทย์ของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีปัจจัยเสี่ยง เช่นอายุหรือพันธุกรรม การตรวจ PSA นั้นง่าย แต่ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักๆก่อนตรวจ ตรวจร่างกาย เช่น การสัมผัสทางทวารหนัก สามารถเสริมการวินิจฉัย และให้ความแน่ใจมากขึ้น การตรวจพบปัญหาเร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เป็นสิ่งสำคัญ การรักษาในระยะเริ่มต้นง่ายกว่า รุกรานน้อยกว่า และช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีพลังและมั่นใจมานานหลายปี ที่โรงพยาบาลรัฐของเราก็มีบริการตรวจนี้ไม่แพงเกินไปหรอกครับ บางทีฟรีด้วยซ้ำ ถ้าคุณมีบัตรทอง กลับมาที่คำถามเริ่มต้นของเราที่น่าตกใจ ผลของการช่วยตัวเองทุกวันต่อต่อมลูกหมากคืออะไร ความจริงที่น่าทึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดคือ แทนที่จะเป็นการกระทำที่เป็นอันตรายตามที่ความเชื่อผิดๆและความกลัวพยายามทำให้เชื่อ มันอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อส่งเสริมต่อมลูกหมากที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาว นี่ไม่ใช่ยาวิเศษ มันไม่ได้แทนที่ไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพ หรือการไปพบแพทย์เป็นประจำ แต่หลักฐานน่าสนใจ ชีวิตทางเพศที่ดีต่อสุขภาพ รวมถึงการช่วยตัวเอง เป็นพันธมิตร ไม่ใช่ศัตรู ในการต่อสู้เพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีในระยะยาว มีคนถามมาว่า ผู้หญิงจะช่วยตัวเองได้ไหมครับหมอ คำตอบคือ ได้แน่นอน แม้ว่าผู้หญิงไม่มีต่อมลูกหมาก แต่การมีเพศสัมพันธ์ หรือช่วยตัวเองที่ดีต่อสุขภาพ ก็มีประโยชน์มากมาย เช่น ลดความเครียด ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เสริมสร้างความสัมพันธ์กับคู่ และบำรุงสุขภาพอวัยวะเพศ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากไว้กับทุกคนที่ฟังอยู่คือ อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆ หรือความอับอายมาขัดขวางสุขภาพของคุณ ถ้าคุณมีคำถาม หรือความกังวลเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ไปพบแพทย์ อย่าอาย อย่ากลัว เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ แพทย์ทุกคนพร้อมที่จะรับฟังและช่วยเหลือคุณ ผมเองก็เคยเจอผู้ป่วยมากมายที่มาตรวจช้า เพราะอายที่จะพูดแล้วก็เสียใจภายหลัง สำหรับพี่น้องทุกท่านที่ฟังจนจบคลิปนี้ ผมขอขอบคุณที่ให้เวลาและความสนใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และคุณอยากให้ความเชื่อผิดๆ เรื่องสุขภาพอื่นๆ ได้รับการชี้แจงด้วยวิทยาศาสตร์ กรุณากดไลค์ให้เราด้วย มันช่วยช่องของเราได้จริงๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าของเรา ตอนนี้ผมอยากฟังจากคุณบ้าง ความเชื่อผิดๆ เรื่องสุขภาพผู้ชายอื่นๆ ที่คุณเคยได้ยิน และอยากให้เราตรวจสอบต่อไปคืออะไร อย่าลังเลที่จะทิ้งไว้ในความคิดเห็นด้านล่าง ผมพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับ รักษาสุขภาพ อยากรู้อยากเห็น แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีครับ